เมนูนี้เนี่ยค่ะเป็นเมนูที่เน่เพิ่งจะสั่งทานจาก Starbucks นะคะ หอมชีสเค้กหอมฮาเซลนัทนะคะ ไปด้วยกัน เราจะได้ซอสช็อกโกแลตขึ้นมาด้วย ก็กลายเป็นมอคค่าไงคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่เน่เพิ่งจะทานมาเมื่อวานเลยนะคะ เมนูนี้เนี่ยค่ะเป็นเมนูที่เน่เพิ่งจะสั่งทานจาก Starbucks นะคะ ชื่อเมนูว่า hazelnut mocha cheesecake Frappuccino ค่ะ ก็พอเน่เห็นชื่อก็ต้องสั่งเลยค่ะ ทีนี้พอเราสั่งทานแล้วนะคะเน่ก็เลยอยากจะมาแชร์สูตรให้ค่ะว่าสูตรที่เขาทำเนี่ยเท่าที่เห็นนะคะ เขาใส่อะไรกันบ้างค่ะฮาเซลนัทเราก็คือจะใช้มาเป็นตัวไซรัปฮาเซลนัทของ davinci นะคะ แล้วก็มอคค่าค่ะ คือกาแฟที่เราจะต้องมีซอสช็อกโกแลตนะคะเน่ก็เลยจะมีซอสช็อกโกแลตของ davinci เหมือนกันค่ะชีสเค้กก็เป็นซอสชีสเค้ก davinci นะคะ แล้วก็เฟรปปูชิโน่ผงปั่นค่ะ เราก็จะมาใส่ผงปั่นของ davinci เหมือนกันนะคะ กาแฟวันนี้นะคะเราใช้เป็นกาแฟคั่วเข้มค่ะ เพราะว่า Starbucks เขาใช้กาแฟคั่วเข้มเนาะเน่ก็เลยใช้เป็นคั่วเข้มของเราด้วยค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่เบอร์ 5 นะคะ แล้วเราก็จะมีนมสดรสจืดค่ะ วันนี้เน่ใช้เป็นนมสดรสจืดของ M Milk นะคะ เดี๋ยวเน่จะทำเป็นแบบ 2 แก้วเนาะ เรียกว่าเป็นแก้วไซส์กลางกับแก้วไซส์ใหญ่แล้วกันค่ะ ก็แก้วไซส์กลางก็คือ 16 ออนซ์นะคะ ไซส์ใหญ่ 22 ออนซ์ค่ะ สำหรับสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเน่จะใช้ด้ามชงกาแฟค่ะ น้ำไหล2ทางนะคะ กาแฟ 2ช็อตค่ะ แล้วก็ดึงน้ำกาแฟมาที่ 2 ออนซ์นะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นทำเลยนะคะ น้ำกาแฟ 2 ออนซ์นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กาแฟ 2 ออนซ์มาเรียบร้อยนะคะเน่ก็จะมาใส่ไซรัปฮาเซลนัทค่ะ ไซรัปฮาเซลนัทนะคะ เราจะใส่มาที่ 1 ออนซ์ 4 ปั๊มค่ะ กดเลยนะคะ 1 2 3 4 อันนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะได้หวานน้อยๆนะคะ ก็อาจจะลดลงเหลือ 3 ปั๊ม 2 ปั๊ม 1 ปั๊ม แล้วแต่เราเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะมาใส่ซอสชีสเค้กนะคะสำหรับซอสชีสเค้กค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กันลงมาอยู่ที่ 1 ออนซ์นะคะ หวานมากหวานน้อยปรับตามที่ตัวเองชอบได้นะคะ อันนี้ใส่ลงมาเลยค่ะ คนให้ละลายก่อนนะคะ ตามด้วยนมสดรสจืดค่ะ นมสดรสจืดนะคะ เราจะใส่กันที่3ออนซ์ค่ะ เทลงไปเลย เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาใส่ลงมาที่ในโถปั่นนะคะ โถปั่นใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใส่ตัวผงปั่น davinci นะคะ อีก1ช้อนค่ะ 1ช้อนตวงนะคะ เสร็จแล้วใส่ลงไป น้ำแข็ง1แก้วนะคะ แก้ว16 ออนซ์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปปั่นได้เลยค่ะ ระหว่างที่เราปั่นนะคะ เราสามารถที่จะมาเตรียมซอสช็อกโกแลตได้นะคะเนี่ยก็จะใส่ซอสช็อกโกแลตลงมารองก้นค่ะที่1ออนซ์นะคะ นี่ค่ะ1ออนซ์แล้วเราก็เทลงไปเลยนะคะซอสช็อกโกแลต เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็เอากาแฟปั่นของเรานะคะ มาเทใส่ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเรามีวิปปิ้งครีมนะคะ เราก็คือ top หน้าด้วยวิปปิ้งครีมได้เลยค่ะ แต่ว่าคือเน่สั่งเป็นแบบไม่มีวิปปิ้งครีมนะคะ เน่ก็จะได้มาแค่นี้ละค่ะ โอเคค่ะ เราก็ปิดฝาได้ เรียบร้อยค่ะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำแก้ว 22 ออนซ์กันบ้างนะคะสำหรับ 22 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราก็ยังใช้กาแฟที่ 2ช็อตเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเน่จะดึงน้ำกาแฟออกมา 3 ออนซ์ค่ะกดเลย ในระหว่างที่เรารอกาแฟนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาเทซอสช็อกโกแลตค่ะ เทลงมา1ออนซ์นะคะลองก้นรอไว้ก่อนเลย นี่นะคะ1ออนซ์แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะในทุกๆแก้วค่ะ เราชอบหวานมากหวานน้อย เข้มข้นมากน้อย อันนี้เราเลือกได้นะคะ ลดเพิ่มได้เลยค่ะ ตอนที่เน่สั่งก็ทดลองสั่งเป็นแบบหวานปกตินะคะ ก็ อันนี้ก็คือเรามาเรียกว่ามาแกะสูตรเนาะน้ำกาแฟ 3 ออนซ์ได้แล้วค่ะ เน่จะมาใส่ตัวไซรัปฮาเซลนัทค่ะ เราจะใส่มาที่ 5 ปั๊มนะคะ 1 2 3 4 5 หวานมากหวานน้อยเพิ่มลดกันเอานะคะ แล้วก็เน่จะมาใส่ซอสชีสเค้กค่ะ ซอสชีสเค้กเราจะใส่กันที่ 1 ออนซ์เหมือนเดิมนะคะ ซอสชีสเค้กนะคะ 1 ออนซ์ค่ะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะเพราะว่าเราไปเพิ่มความหวานกันที่ตัวไซรัปฮาเซลนัทแล้วนะคะ แต่ถ้าหากอยากจะได้หวานมากกว่านี้ก็ได้นะ ก็เพิ่มซอสชีสเค้กไปอีกสักครึ่งออนซ์ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็จะใส่นมสดรสจืดนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก 3 ออนซ์ค่ะ อันนี้นะคะ 3 ออนซ์ 3 ออนซ์เทเลย คน คนเรียบร้อยค่ะ เราก็มาเทใส่โถปั่นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตามด้วยผงปั่นค่ะ ผงปั่นของ davinci ค่ะ ใส่ลงไป1ช้อนนะคะ ผงปั่นค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยน้ำแข็ง1แก้วนะคะ แล้วก็ปั่น เรียบร้อยค่ะ เท โอเค ถ้าหากว่าร้านไหนที่มีวิปปิ้งครีมนะคะ ก็สามารถที่จะ top หน้าด้วยวิปปิ้งครีมได้เลยค่ะ อันนี้เรา top ด้วยซอสกาแฟอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เพิ่มความน่าทาน เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู hazelnut mocha cheesecake Frappuccino ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้ที่เน่ทำกับเมื่อวานที่เน่ชิมอะค่ะ รสชาติเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง มาชิมกัน มาชิมแก้ว 16 ออนซ์ก่อนนะคะ เมื่อวานเน่ก็สั่งไซส์นี้แหละ ต้องบอกว่าด้วยความที่กาแฟของเราอาจจะเข้มกว่านิดหน่อยนะคะ แต่โดยรวมความหวานเนี่ยว่าโอเคเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเวลาเราดูดเฉพาะกาแฟค่ะ เราจะได้ความแบบหอมชีสเค้กหอมฮาเซลนัทนะคะ ไปด้วยกัน แต่ว่าพอเวลาที่เราลงไปที่ตรงก้นแก้วค่ะ นี่เอานะ เราจะได้ซอสช็อกโกแลตขึ้นมาด้วย ก็กลายเป็นมอคค่าไงคะ เนี่ยค่ะ ครบเลยนะคะ ฮาเซลนัท มอคค่า ชีสเค้ก แล้วก็ปั่นนะคะ เฟรปปูชิโน่นะคะ ก็สูตรนี้เนี่ยว่าโอเคเลยค่ะ ไปทำขายกันได้เลย อร่อยอะจริงๆจะบอกว่า <laughs> อร่อยกว่าเมื่อวาน <laughs> โอเคค่ะ มาชิมแก้ว 22 ออนซ์ดีกว่า ดีอะคือมันหอมชีสเค้ก หอมฮาเซลนัทอะ แล้วก็หอมกาแฟ กาแฟเข้มนะคะ พอดูดไปก้นแก้วนะคะ มันก็จะมีซอสช็อกโกแลตขึ้นมา อุ๊ย อร่อย โอเคค่ะ เน่ก็มาแชร์ให้นะคะ เรียกว่ามาแกะสูตรให้แล้วกันค่ะ สำหรับเมนูใหม่ของ Starbucks เลยนะคะ คือเป็นเมนู hazelnut mocha cheesecake Frappuccino ค่ะ ร้านที่อยากจะลองทำขายดูนะคะ เมนูใหม่ๆ อร่อยๆค่ะ ไปลองทำตามกันดูได้เลยนะคะ เน่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าหากว่าไปลองทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับเมนูชื่อยาวๆค่ะ แต่อร่อยมากนะคะ hazelnut mocha cheesecake Frappuccino ค่ะ เมนูอร่อยๆของ Starbucks ค่ะ เมนูใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ไปลองทำกันดูเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ